โอเคครับผมตอนนี้ผมก็มีเกมสนุกสนุกให้ทุกคนเล่นกันครับผมอย่าลืมแอดไปที่ Sboตู่เก้าเก้าผมมีเกมทั้งเกมยิงปลาแต่ส่วนตัวผมอะชอบเกมยิงปลามากที่สุดของผมนะก็กดเขากดไปแล้วครับผมนะกดผมเติมโบเคนไปสามเหรียญครับผมนะก็ สนุกครับผมโอ้ยผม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 ได้ combo ผมได้ combo ทุกคนโอ้โห ผมได้ combo ผมได้ combo ทุกคน สนุกกันทุกคนเกมยิงปลาไอ้ผมได้ combo เมื่อกี้ผมได้ combo นะทุกคนสองตัว double เลย ผมได้โอ้ยผมได้บัตรทู ผมได้บัตรทูทุกคน โอ้โห บอกเลยเว็บนี้แจกจริงครับผมคุ้มครับผมลองไปเล่นกันนะครับ อุ้ยเมื่อกี้ผมพลาดนะผม <laughs> โอ้โหเกมยิงปลาสนุกมากครับทุกคนผมได้เล่นง่ายได้เงินจริงอย่าลืมแอดไปที่ Sboตู่หกห้านะครับผม ตอนนี้โอ้ยผมได้บัตรทัวร์เลยอีกแล้วทุกคน โอ้โห เดี๋ยวผมได้อีกเหรียญหนึ่งนะฮะ ก็โอ้โหตอนนี้สนุกมากครับทุกคน โอ้โหเป็นเกมที่ยิงปลาที่มันที่สุดนะครับผมนะ โอ้โหผมได้ combo เยอะ combo ผมแตกกันเลยทุกคน โอ้โหตัวนี้ผมได้แบบเงินเต็มๆเลยนะทุกคน ผมได้ด้ามจับปืน อย่าลืมแอดไปที่ Sbo เก้าเก้าเก้านะครับผมนะก็แอดไปได้ครับผมตอนนี้หมดแล้วนะครับผมนะก็เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้บ้าเฮ้ยเฮ้ย เอ้า เฮ้ย